มันตายแล้วไม่มีแล้วไม่มีจุบพักจุบเลยไม่จะจุบของไอ้อีหาตอนเนี้ย
เร็วๆจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บดิ พี่แจ๊จะหนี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  หนี
อ๋ออ๋ออีดอกอสุจิมันปล่อยอสุจิมา
ไอ้อีแตก อี
อสุจิกูบังกูบังให้กูบังให้กูบังให้อ้าอ้าช่วยกูก่อน
อีเจ๊
ดีมาก
ช่วยกูก่อน
ดีมาก
อีควายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กูกลับไปแล้วกูกลับไปแล้ว
กู โอ้โอ้โอ้อสุจิทองคำอีดอก
เออนั่นแหละเออ
ไปแล้วไปแล้วแม่หนูกำลังวิ่งหนูกำลังวิ่ง
เร็ว เร็วเร็วมึงเร็วเร็วนี่ก็ตายเหรอนี่ก็ตายมึงโดนแน่อ้า
แจ๊
มึง
จุ๊บให้ได้ป่ะ
กูฟิกมัวอ้า
แจ๊
ล้างล้าง
ล้างล้างล้างเร็วเออ
อ้า ตายใส่อีกคนมิจิ อ้า
เฮ้ย
อ้า
เอาดิอย่าเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา
สตาร์แล้วสตาร์
เข้ามาเข้ามา
อ้า อสุจิทองคำอ้า
อุ้ยอุ้ย
ใครโดนล้วงใครโดนล้วงบอกกูด้วยดิกี้ดังๆอีดอก
เออ โดนตำรวจนะคะ
มานี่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 
อ๋อ ตาย
อีแจ๊นี่
ตาย
เข้าไปโดนดูทำไมอ่ะกูงงมาก
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะและอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ค เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะอ๋อและก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ ตกแต่งอยู่ไหนอีดอกตกแต่งอยู่ไหน
พี่แจ๊คพี่แจ๊คก่อนยืนยันก่อนก่อนยืนยันก่อนก่อนยืนยันก่อนหนึ่งยืนยัน
ยืนยัน ยืนยันตกแต่งตกแต่งไหนอะ
ข้างล่างชิ้นส่วนตกแต่งอ่ะ ชิ้นส่วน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 
ชิ้นส่วนโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วติ๊กแล้วติ๊กแล้วติ๊กแล้วโอเค
โอเคโอเคโอ เค
เกือบไปแล้วไงมึง
สวยไหมสวยยัง
สวยแล้วสวยแล้วชมพูพีชอุ้ยมึงทำไมทำไมถ้วยมันเยอะจังเลยอะ
เอาแล้วไงเขามีสามถ้วยเลยอ่ะอ๋อ
ก็แค่ของหวาน
อืม
ถ้วยเป็นของหวานเหรอ
อืมใช่
ไม่น่าล่ะเคาะเก่ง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 
ไม่น่าเลยกู
พี่ดูหนึ่งมีปัญหาฮ่าฮ่า
ทรงพระชินจาเห็นปะทรงพระมึงดูพระชื่อฝั่งข้ามสิ
อาจารย์ดูให้ ขอไม่ยุ่งนะคะไปค่ะ
เออหน้าเหม่อหน้าใหม่ยากรอบเฮ้ยรอด้วยดิกูกูโรมนะ
กูจะซื้อฟินิกเทียแล้วมากูเจอใครกาลีกาเพื่อเหรอ
มึงเล่นอะไรอ่ะเอาแล้ว
ได้ค่ะ
เว
นกคือใครอ่ะ
เออนกคือใครอ่ะป่าเหรอโอเคนกคือป่า
นกคือ นกคือ carry
อ๋ออ๋ออ๋อมึงแครี่เหรอ
โอเค
ใช่ carry
แล้วมึงคือใครอ่ะเอ้ยมึง
มึงมึงกูไปช่วยเขานะมึงไปช่วยนางแป๊บนึงนะ
มันหายหมดเลยมันหายหมดเลยมันหายหมดเลย
กูไปช่วยนางก่อนแป๊บนึง
กูตายกูตายแล้วมึงกูตายกู
มันมันจะไปบูมันจะไปบู
อีแจ๊ค
ตายกู
ตายยังตายยัง
ไม่ตายไม่ตาย
ตาย
ตายแล้ว
ไม่ตายอีดอก
อ้า เกือบตายแล้วกูเกือบตายแล้วเมื่อกี้
มึงกูต้องช่วยนางฟ้าอีดอกแป๊บนึง
เร็วสิเร็วสินางฟาร์มได้ยัง
กาลิมากาลิมาพี่แจ๊ค
มึงกูตกใจมึงอ๋อเจียวหอยเจียวหอยเจียวหอย
นี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูมีฮิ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 วมานี่
เจียวเจียวหอยเจียว
อ๋อ
กูต้องช่วยนางฟาร์มก่อนนางคือนกอีดอก
เออนั่นคือนกนางฟาร์มช้าเหรอ
ใช่พศเออเออเออพศใจอย่าเพิ่งแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนอีเนี่ยอีปีศาจหมูดึงกูเก่งเดี๋ยวก่อนกูมีจุบก่อนอย่าอย่าเข้ามา
โอ้ยอีแจ๊ อีแจ๊อีดอกบอกว่าอย่าเพิ่งไปอีดอกกอง
กูไม่ได้อยากไปวันหนึ่งกูไปอีง้อ
โอ้ยโอ้ยยังมันก็หิวเหลือเกิน
มึงก็ไม่ต้องช่วยมันฟาร์มอีกให้มันฟาร์มของมันเอง
ตายมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้หนีมา
แหมทีนี้ล่ะรีบเข้าไปหาเชียร์นะอีดอก
หนีมาผู้ชายผู้ชายหนีมา
เออ
execute execute แน่นอนค่ะเชื่อเลยค่ะดู
หนีมา หนีมา
เร็ว
นะดูนะเอาฟาดฟาดกิ้งก่าอีดอก
อีดอกก็
อ๋อเออ
อีดอก
ไม่ช่วยฟาร์มไม่ช่วยฟาร์มแล้วเหรอ
ไปไหน ไม่ช่วยด้วยนะจับภาษา
อืม
เพราะว่าต้องต้องเราต้องเก็บงานเราต้องเก็บงานนะ
เออ
ใจได้เข้าใจ ได้เนาะ
มึงช่วยกูก่อนนะอี
เออ
ไปแล้ว
ดอก
รอกูก่อนรอกูก่อนแป๊บนึง
กูจะโดนมันไหนเนี่ยข่มเหงเนี่ยอีดอก
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
มันลุมโทมกูแล้ว
มึงอย่าเพิ่งไปไปช่วยปุ้งก่อนไปช่วยปุ้งแล้วเร็วอีที่เอ้ยจะชื่ออะไรวะอีปุ้งอีแจ๊ดมา
งง อีปุงลองช่วยด้วยแต่ยิงเขา
อีแจ๊ดแจ๊ด อีแจ๊ดช่วยเพื่อนหน่อยอีดอกเราเร็ว
อยู่ไปไหนอะต้องต่อนะต้องต่อนะอยู่ต้องต่อนะ
เออตายตายหนึ่งตายหนึ่งมันตายแล้วไม่มีแล้วไม่มีจุบพักจุบเลยไม่จะจุบของไอ้อีหาตอนเนี้ย
อีแจ๊ดอีแจ๊ดเร็วอีแจ๊ดเร็วจุบจุบดิจุบดิ อีแจ๊ดจะหนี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  หนี
เออ
ไอ้ที่แตก
เอออีดอกอสุจิมันปล่อยอสุจิมา
อี
อสุจิกูบังกูบังให้กูบังให้กูบังให้อ้ายอ้ายช่วยกูก่อน
อีแจ๊ด
ดีมาก
ช่วยกูก่อน
ดีมาก
อีควายอ้ายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กูกลับไปแล้วกูกลับไปแล้ว
กู กู
ตัวตัวบังไอ้โรมิ่งเหรอ
โอ้
กูไม่น่าช่วยมันแล้วกูไปช่วยมันทำไมวะ
เออไม่รู้เหมือนกันสอบแป๊บนึงเดี๋ยวกูช่วยมึงบ้างเดี๋ยวกูช่วยมึงบ้างตากูช่วยมึงแล้วรอบเนี้ยบอกเลย
อีเลวเราก่อนเราก่อนเรากูกัน
แบกหน่อยค่ะแบกบินเลยอีโนบินเลยนี่บูแล้วจะไปล้างล้าง
มึงมึงเราอีนั่นจะมามึงการดีกาพืชมาอยู่นี่เร็วเร็วเร็ว
ไม่มา เอาเอาละเอาล่างเลยเอาล่าง
เอาเอาเอาเลยดัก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 
เอาเลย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 
อืมอีดอกทอง
ดักดักเอาเลย
หยุดค่ะโอ๊ยมึงล้าง
อีดอกทอง
ล้างยังล้างยัง
สิ ล้าง
ล้างยัง
ไม่มีนะ
ล้าง
เอาโดนสตาร์นะ
เออโอเคไม่มีล้างไม่มีล้าง
โดนสตาร์
ล้างไปไหนล้างมึงไปไหน
ยังไม่ออกอีดอกล้างอยู่
เอาล้างไปไหนโอ๊ย
อ๋อ
เอ้ยเอ้ย
ฮะไปเหรอ
อ๋อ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 เออเจ็บอะไรวันนิดเดียวเอง
มันเตะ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 
เห็นแล้ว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 
อีแจ๊ดอยู่ไหนอ่ะ
กูเติมเลือดไปมึงกูจะตายมึงกูเจ็บกูเจ็บจริงๆเออเออเออ
เอาเลย ตีป้อมตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนมูหลอดมา
นี่ก่อนนี่ก่อน
เมือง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 มู
มูหลอดมา
นี่ก่อนนี่ก่อน
ลาดมา
มูหลอดมามูหลอดมา
มูลาดมา มูลาดไปมูลาดไปแล้วกระต่าย
นี่ก่อน อี
ไปเข้าไป
ตายกระต่ายตายกระต่ายตายกระต่ายตาย
ลองมาช่วยอยู่ อีดอกดองเออ
มูหลอดจะตายแล้วว่าใครเข้าไปอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีใครเข้าไปนึง
อาสุจิมา
อีแจ๊ดอีแจ๊ดแจ๊ดมาดิ
อาสุจิโดนกู
อีแจ๊ด
ไปไปเจอระวังระวังระวัง
เอาเราอะไรมึงอ้าว
แจ๊ดอย่าอย่าไปโดนดึงอย่าไปโดนดึงอีดอกเขือ
โอ๊ย อ้าย
อีดอก
ไปโดนดึงทำไม
ส้มหยุดให้หยุดให้กูหยุดแล้วกู
ไปโดนดึงทำไม
เร็วเร็ว
มึงกูหยุดแล้วกูหยุดแล้วมึงเออ
เร็ว
ฟาดฟาดฟาดได้ฟาดเออ
เอาเลย เออสวยมากเออเออเลิศ
หนี เออไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเช็คของมันมึงกูว่ามันมันไม่ออกของลมแล้วแหละ
กูมีอยู่กูมีอยู่กูมีอยู่
ไล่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 
มันไม่ออกของลมแล้วกูว่า
กล้ามาดิแจ๊ดมาจุ๊บมันมาจุ๊บมันเออเออ
ของกูเออ
เออคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
หนีไป มีอยู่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 
เออ คิวหน่อยอ๋อ
มีอยู่ไปเลยเออ
โอเคแล้ว
เดี๋ยวกูขอเช็คก่อนมันมึงนะว่ามึงออกซับจริงหรือเปล่าอีดอก
ลบก่อนครับลบก่อน
จริงจริงอีดอกจริงค่ะ
ตอแหล
อ๋อดูของด้วย
พศ
โอเคโอเค
มีล้างแล้วค่ะมีล้างแล้วค่ะมีล้างกีแล้วค่ะ
มึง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 กระต่าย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 มึงมังกรข้ามนะสิมึงอีแก๊กมาแก๊ก
มึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สตาร์ฟาร์มสตาร์ฟาร์มมาช่วยหน่อยสตาร์
ให้มันดึงกูให้มันดึง
ตา
ให้มันดึงกูให้มันดึงกู
เอา
เอาเลย
เอาอะไรมึง
มาแล้ว
เอาอะไรมึง
มาแล้วมาแล้วเอาเอา
ไม่โดนอีก
อ้าว
เอา
อ้าว
เอาเอาอ้าวอ้าว
อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าว
กูหนีไม่ได้มันจะตามกูเลย
เกิดอะไรขึ้นอะทำไมโดนแก๊กฆ่าได้ไงอะ
อ่า
มันมันกระตือกูมันกระตือกูอ่ะ
ตอแหลอ้าง
อีดอกทอง
เอออ่อยปะเนี่ยอ่อย
เลือดกูเลือดกูอุ้ยอุ้ยกะดีกะดี
อุ้ยก็วายวายโดนแน่โดนระวังโดนกระชากวิก
แอบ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 หลังเก่งกับคีโว้ยเก่งกับคีโว้ยอู้
กูตายจริงวะ
เออนั่นแหละอ๋อ
โอ้โอ้อาสุจิทองคำอีดอก
ไปแล้วไปแล้วแม่หนูกำลังวิ่งหนูกำลังวิ่ง
เร็ว เร็วเร็วมึงเร็วเร็วอีกระต่ายเหรออีกระต่ายมึงโดนแน่อีกระต่ายยังไม่โดน
อีแจ๊ดอีแจ๊ดไปนึง
แต่โดน
แจ๊ด
อ้า มา
จุกให้ได้ปะ
กูฟิกมัวอ้า
แล้ว
แจ๊ด
ล้างล้าง
ล้างล้างล้าง
อีกแล้ว
อ้า
เร็วเออ
ตายใส่อีกคนมิจิ อ้า
เฮ้ย
อ้า
เอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา
สตาร์แล้วสตาร์
เข้ามาเข้ามา
อ้า อันติทองกันอ้า
โดนกาดยิงตายหมดเลยอีดอก
กูก็โดนปลายกระสุนที่ดอก
มึงนกนกบินนกนกบินแล้วนกนกบินแล้วหัดเจ็บสาม
อ๋อได้หมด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 อ้าวได้ตัวเดียว
เกือบได้
อ้าว
โอ้โหเมื่อกี้การดีคือการยิงตายหาหมดเลยปล่อยเก่งมากอีนั่นน่ะ
ไหนอีแจ๊ดอยู่ไหนอุ้ยกลางอุ้ยดอกกลาง
ไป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 
กลาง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 
แตกปะเนี่ย
กลางแตกไปแล้วกลางแตกไปแล้ว
แตกแตกแน่แตกแน่
แจ๊ดจุบเลยจุบจุบเลย
พักจุบน้องพักจุบก่อนอ้าวไม่แตกเอาเลยมึงเอาเลย
อุ้ยน่าตายนะน่าตายอ่ะน่าตายมากอ้าย
โอ้ยมึง
โอ๊ย
มึงอ๋อ
อีแจ๊ด
อ้ายอ้าย
โอ๊ย อีดอกทอง กูยิวกูยิวสู้กูยิวสู้กูยิวอ้าว
ไหนอ่ะ
มันตายไปแล้วอีดอก
ล้างไม่มีหรอเมื่อกี้ล้างไม่มีหรอ
ไม่มี
โกหก
เพิ่งมาเพิ่งมา
จริงปัด
จริงๆ
กะล่อน
เออ
อ๋อ เราด้วยเราด้วยเราด้วย
มึงไปล้างเลยไปล้างเลยไปล้างเลยมาเร็ว
โอเคโอเค
ปาหลีปาหลี
ปันเหลียปันเหลียเกียร์ต่ายต้องโดนชัดดาวมึงมึงเอานะพงพง
มึงมึงโจอีกเว้ย
เอาเลยค่ะ
อ้าว ข้าหลัง
อีจัดกูดึงให้กูดึงให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนล้างล้างเออ
อ้าว อ้าว ตายไปซะเออ อย่ามั่นเหเหลส้มหยุดจ้ะโอ้ยสองวิสองวิมึงอยู่สองวิ
หนึ่งเก่งนักเหรอ อีสัตว์
โป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วค่ะโป๊ะแล้ว
อ้าว
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
เออ
เอามาเอามามา
มึงมูลาดมา
ให้มันสับไปเลยมันสับไปเลยโอ้ยอีดอกหมดแล้วคลิปกู
เราทองคำเราทองคำ
สามวิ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 เดี๋ยวก่อนนะ
ทองคำ
เอามาเอามา
อีทองคำอันนี้ทองคำอีดอกเร็วเร็ว
ยังยังยัง แล้ว แล้ว
เอาเร็วกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บเร็วๆกูเจ็บ
เออ อ้าว อ้า วอ้าวอ้าว
หนี
อ้าวอ้า
แจ๊คบอยระบาดอีดอกโอ้ย
ว อ้าว
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมากกูเจ็บมากอีกระต่ายมันตามกูแล้ว เอาเอามาหน่อยอีดอกเนี่ยกระต่ายอ่ะเนี่ย
เอาจริงนะค่ะกูเอาจริงนะค่ะพลังชมพู
อีดอก โอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไรกับกูอีดอกโอ๊ยเจ็บมากกู
เอาเลยเอาเลย
ฆ่าหน่อยฆ่ามันหน่อยอีแอดทีแนวหน้าหมันไส้อีดอก
เจ็บมากกูเจ็บมากเอาต่อ กูเจ็บกูเจ็บมากกูเจ็บมากอีดอก
เอาละ
มึงทำไมกูไม่ดึกเลยวะ
กูก็ไม่รู้เราด้วยเราด้วยมันเดินกับอีอีนั่นอีแก๊กมันเดินกับเมดมันโอ๊ยกูตายอ๋อยังมึงกูเจอมูลาดกูตกใจ
มาไหมอ่ะมาไหมอ่ะ เออ
มึงทาชีล่าสุดเราเดินมาล่างแล้วนะ
เออเอออ้าว
อ้าว
กูไม่รู้เหมือนกันกูงง
ป๊อปคอแตกป๊อปคอแตก
โอ้โอ้
มึงช่วยกูหน่อย
อะไรอี
อ๋อ
มึงช่วยกูหน่อยมึงช่วยกูหน่อย
อะไรอี
รออยู่
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยอ้าย
อะไร อะไรวะ
เร็วเร็วเร็ว
รอก่อนเนาะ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 
เร็วเร็วฮิวฮิวฮิว
อีกนิดเดียวเอง
กระต่ายกระต่าย
อีกระต่ายอีกระต่ายจะตายอีแก๊กอีแก๊กก็จะตายอีแก๊กก็ตาย
โอ๊ย อีดอกเออไปล้างล้างหนีก่อนหนีหนีหนี
อ้า ว
ไอ้
อ้าว
ไอ้ดอกทองมาฆ่าจะฆ่ากูได้นะอีดอก
เออ เออ
จุบมาดิ
กระต่ายกระต่ายใจไปจุ๊บกระต่ายให้เรา
เร็ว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 รู้ไหมจริงกระต่ายอยู่ไหน
ฆ่ามาหน่อย
เอาเอาเอา
เอาเลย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 
ไหนไหนวะมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปออมไปแล้ว
โอ้ ย
ยังไงยังไงป้า อ๋อ มึงโดนล่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายเหรอ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเลย
เอาเลยป๊อปแตกป๊อปแตกป๊อปแตกมาเลยมาเลยมาเลย
ว้าย ว้ายว้าย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ยโลมเนาะมาหาพวกเราหน่อยค่ะโลม
เออซักได้
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
เออ
ขึ้นมาขึ้นมามาเอาอีแก๊ก่อนเอาอีแก๊ก่อนเอาอีแก๊ก่อน
ปล่อยให้มีกับแกที่อยู่สองคน
โลมฉายเดียวโดดเดี่ยวฆาตกรรมคนเดียว
นี่มาแล้ว อีอ้วนอีอ้วนเอาอีอ้วนก่อนเอาอีอ้วนก่อนอ้วนไม่
ว่าอะไรว่าอะไร
โอ้นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอีดอก
จู้ อ้วนไม่จู้ อ้าว
อ้าว
เอาอะไรก่อนคะ
ตายคาสีเลยอีดอก
มาเอาอะไร
เรียกไม่รู้เพื่อนเลยอีดอกเร็วเร็วเร็ว
ลืมว่าไม่มีล้างเมื่อกี้
เรา
เฮ้ยทาชีทำอะไรอ่ะเฮ้ยบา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 ยค่ะบายบาย
เฮ้ยบอกเหรอ นางรู้เหรอ
โอ้โหรู้มากโอ้ย
ว้า
อีแจ๊คเกือบตายอีดอก
โอ้มันจับกูทีเดียวเองอีห่าเติมเลือดแป๊บกูเติมเลือดแป๊บมึงโอ้
มานี่มานี่มานี่อีแจ๊คตามมา
สวยมึงควรตามพวก
ตามเธอเอง
มา
กูอีดอก
มานี่มานี่ตามกูมา
ตามเธอเอง
โอ้อาสุจิทองคำ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กูจุกอยู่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 
อ้า โอ้
อุ้ยอุ้ย
ใครโดนล้วงใครโดนล้วงบอกกูด้วยดิกี้ดังๆอีดอก
โอ้ โอ้ โดนตำรวจนะคะ
มานี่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 
โอ้ ตาย
อีแจ๊คนี่
มาแล้วมาแล้ว
ตาย
เขาไปโดนดูทำไมอ่ะกูงงมาก
มันเอาป้อมเราแล้ว
กู กูโดนดึงค่ะอีง้อ
ไป
อีปุ้งอีปุ้งอีปุ้งนี่ก่อนอีปุ้งหนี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 เอาสิโว้ยหนีสิโว้ย
ไป มันหนีไม่ได้
โอ๊ยป้อมหายหมดแล้วค่ะ มาแล้วมึงมาแล้วมาแล้วรีบตื่นก่อนค่ะ
ไหนอะซับอะซับอะ
กูยังไม่เกิดเลยค่ะอีดอกทองไปเรื่องรอก่อนอีดอกนี่
อีกระทอยอ๋ออ๋ออ๋อวิ่งเก่งนี่แน่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันอยู่ในพุ่ม
หยุดซะเออ
มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่ม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรเอาอะไรมึงแกล้งจุบเดี๋ยวกู
เออเออ
มาแล้วมาแล้ว
แกล้งจุบ
เอออีดอกทอง
อ๋อ
เออเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แกล้งจุบให้รู้ว่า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 ยังไง
เอาเลย เอาเลย
แกให้รู้ว่า
ยังไง
ล้าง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 ก็ได้ล้างไปก่อน
ยังไง
ยิงไปก่อน
เออมันตายสามตายสามเดี๋ยวมึงไงแท็กค่ะหยุดก่อนอีโดมันไปไหนเป็น offlane เลยอีดอก
นี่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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อีโดมัน offlane ไปแล้วกูงง
เอาได้ป้าได้ป้า
แจก
อ๋ออ๋อ
อีกาลีเออ
แล้วไม่เป็นแล้ว
กำลังรีบกำลังรีบกำลังรีบ
เอาอีกแล้วเอากูอีกแล้วอีดอกทองเอากูอีกแล้วไปเนี่ยถอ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 ยเกี้ยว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 
แก้ก่อนแก้ก่อน
ว้าทองคำทองคำอ้าย
อุ้ยอุ้ยดอกตายตายหมด
อ้า
ตายตาย
อีแจ๊เข้าไปอีแจ๊เข้าไป
อ้า กูชอบโดนดึงตลอดเลย
อีแจ๊เข้าไปแจ๊เข้าไปใช่ไหม
ตลอดไป
เข้าไปเหี้ยอะไรมันดึงกูเข้าไปตายได้อีกโง่
แจ๊มา กูว่าไม่ไหวว่ะ
ไหวไหวสิถ้าเกิดแล้วหนึ่งวิฟาดหน่อยฟาดอีดอกฟาดเร็วเออกระต่ายข้างหลังกระต่ายข้างหลัง
มันเกิดยัง เออ เออเออเอาสิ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 เออบวกเลย
มาเติมแล้วเติมแล้วเติมแล้วมาเติมแล้วมาเติมแล้ว
ดูงี้กูไม่เอา
ปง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 
ล้างไปดีกว่า
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาแล้ว
ยิงอีแจ๊จุบอีแจ๊จุบจุบอีแจ๊จุบเป็นคีบไปเร็วอีดอกทอง
เอาแล้วอีกทีนึง เอาเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยอู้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 จุ๊บอะไรเลยอีดอกจุ๊บอะไร
อีแจ๊ไปรอจุบดิอีแจ๊
อู้
อีแจ๊ไปแล้ว
อู้
กลับแล้วแก้วตาอีดอก
แก้วตาจริง
เออเออ
รอรอของกูของกูตันก่อนมึงรอของกูตันก่อน
เออใกล้ยังใกล้ตันยังอุ้ยอุ้ย
อะไรกันกูบอกเลย
อีไบเหรออีไบเฮ้ยอีหมูใจหมูใจมาหมูใจมันต้องแวบมาหากูจะสตันส้มหยุดให้ได้มึงดูนะมึงจำคำกูไว้เลย
ว่าไม่ได้เกิด ได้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 
กูไม่เอาตันเดอร์แล้วคือขี้เกียจออก
เอาอ่ะอีดอกทองแล้วฝั่งนู้นมันมีดูดเลือดนี่
โอ้ยออกก็ได้ปะรำคาญ
โอเคมา มาเอาตังมาเอาตัง
ออกแล้วเนี่ยกำลังออก
เร็วโอเคเอาเกมเอาเกมเลยกูว่าต้องไปโซนคองอุ้ยกูว่าต้องไปโซนทองว่ะเข้าไม่หยุดเลยอีดอก
มึงนกเราแรงยังอ่ะนกเราแรงยัง
เออนกนกเรายัง
แรงแล้วครับแรงแล้ว
ยังไม่แรงยังไม่แรง
มึงมึงเหยียบพุ่มหน่อยสิเอ้ยนั่นนั่นเป็นนกข้างบนข้างบนอีกระต่าย
อีกนิดนึง เหยียบทำไมอ่ะ
กระต่ายข้างบนในขวาขวาเต็มแน่อี
อ่ะกูโดนกูโดนกูไม่เจ็บกูไม่เจ็บกูไม่เจ็บเท่าไหร่แต่กูไม่เจ็บเท่าไหร่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ลานะ
กูโดนดึงกูโดนดึงแน่ๆค่ะโอ้ยอสุจิทองครับออกมาแล้ว
ไม่โดน ล้างล้างอีดอกทอง
ออกมา ออกมา เข้าไปทำไม
อีดอกแล้วคือมึงรู้จักคำว่าตอดกันเลยอีดอกทอง
พักตอดค่ะอีดอกมึงเข้าไปข้างในเลยค่ะไม่ได้ตอดค่ะ
ใช่ค่ะว้าตรงนั้นมีคนแจ๊ค
ไหนอยู่ไหนเอามาแล้ววงมา
เอาอะไรไปแจ๊คดูนะนะ
เออดูไม่จริงรู้ไม่จริงเออ
กินกินกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
รู้ไม่จริงรู้ไม่จริง
โอ๊ยโอ๊ยดอกเลือดเต็มเลย
ทำไมนางหลุดออกจากสตันง่ายจังวะนางโกงเหรอ
ใคร
อีไบค์อ่ะ
การซีซีไงการซีซีไง
อ๋อกันเก่งเร็วเร็ว
กูกันให้กูกันให้ โอ้ยดอกทองกูกำลังจะเกิดเลยอ่ะ
เออกันให้ กันให้
มารอบนี้กูเอาจริงละ
กันให้เก่งกูเล่นการอีกรอบหน้าค่ะ
โอเค
แพ้แพ้แพ้ไปเลย